อากาศร้อนคิดถึงเกล็ดหิมะนุ่มๆ มิกุไอซ์สติ๊กโยเกิร์ตแค่แช่แข็ง หักป๊อก ชิมความอร่อย มีวิตามินซี ร้อนนี้จัดเลย มิกุไอซ์สติ๊กโยเกิร์ต หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้าน
ตุ้มตาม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 หอมกรอบอร่อยเต็มเต็มคำตุ้มตามเคี้ยวงำข้าวโพดชันดีสไปรสนม spicy ต้องชีสแซ่บบาร์บีคิว มาสองลองแล้วจะติดใจ สนุกไม่ว่ามื้อไหน ยิ่งกินยิ่งเพลินยิ่งใช่ เย้เย้เย้พูดกรอบต้องตุ้มตาม
สนุกตั้งแต่เด็กเพื่อนกันตั้งแต่เล็ก ตูมตาม กรอบหอมอร่อย
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่ เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่าง อร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพาย ยูโรยูโรช็อกช็อกช็อก
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ช็อกโกช็อกโกพาย
ยูโร
แลคตาซอยงาดำหอมงาดำเข้ม มีเซซามีน วิตามิน และแร่ธาตุ 15 ชนิด แคลเซียมสูง น้ำตาลน้อยกว่า แลคตาซอยผสมงาดำเข้ม โปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำ แลคตาซอยงาดำ อร่อยมาก
บิ๊กบลูม หมากฝรั่งลายริ้ว กลิ่นผลไม้ เคี้ยวเพลิน เป่าสนุก หมากฝรั่งลายริ้วกลิ่นผลไม้ เคี้ยวเพลิน เป่าสนุก
Euro.
เอาขนมอะไรไหม
เอาขนมอะไรไหมเจ้าวิสโก้ทวิสโก้ เอาขนมอะไรไหมทวิสโก้ทวิสโก้
ข้าวโพดอบกรอบหอม อร่อย ทวิสโก้ทวิสโก้กรอบโก้มาแรง
ไบโอฟาร์มกัมมี่เคี้ยวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่7-Eleven และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
Roller Coaster Mini กรอบ อร่อยช็อตเดียวเคี้ยวสนุก Roller Coaster Mini
อร่อย สนุก ต้องดิปเปอร์